สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูรอกแบรนด์ดังในราคาเบาๆ ที่เข้าถึงได้ง่ายครับ กับ ห้า อันดับรอกสปินนิ่ง Daiwa ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งแบรนด์ Daiwa เป็นอุปกรณ์ตกปลาระดับโลกที่นิยมใช้กันเป็นอย่างมากครับ และที่สำคัญในเรื่องของการหมุนลื่นต้องยกให้ Daiwa นะครับ และทั้งหมด ห้า รุ่นที่นำมาให้รับชมนี้ ยังมีวางจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดในปัจจุบัน โดยเราจะเรียงลำดับจากราคาน้อยสุดไปยังราคามากสุดครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ ห้า รอก Daiwa SweepFire รอก Daiwa SweepFire เป็นรอกสปินนิ่งที่พร้อมเปลี่ยนทุกทริปการตกปลาให้เป็นประสบการณ์ที่เหนือชั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นนักตกปลามือใหม่หรือมือโปร รอกรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อมอบความสมดุลระหว่างพลัง และความนุ่มนวลในการใช้งานด้วยเทคโนโลยีและวัสดุที่ทันสมัยที่สุด ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงที่ทนทานต่อการกัดกร่อน ไม่ว่าคุณจะลุยในน้ำจืดหรือน้ำเค็มก็มั่นใจได้ถึงเรื่องความคงทนโดยตัวรอกมาพร้อมระบบดิจิเกียร์ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างละเอียด เพื่อให้เฟืองขับหมุนเคลื่อนตัวได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ส่งผ่านกำลังได้อย่างเต็มที่ ทำให้การหมุนเก็บสายไหลลื่นไม่มีสะดุด สปูลอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรง รองรับการตีเหยื่อได้ไกลกว่า มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยสีสันและลายเส้นอย่างสวยงาม มือหมุนออกแบบมาเพื่อจับได้ถนัดมือ ลดความเมื่อยล้าเมื่อใช้เป็นเวลานาน ไม่ว่าคุณจะลุยทริปตกปลาแบบชิวๆหรือล่าปลาอย่างท้าทาย รอก Daiwa SweepFire คือคู่หูที่ทำให้คุณพร้อมออกลุยได้ทุกเมื่อ เพิ่มโอกาสในการจับปลาได้มากยิ่งขึ้น และเติมเต็มความสนุกสนานทุกทริปของคุณอย่างแท้จริง จำนวนลูกปืน สอง ตลับ กำลังเบรก สองถึงแปด กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง และ ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ไปจนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ หกร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทครับ อันดับที่ สี่ รอก Daiwa RS รอก Daiwa RS เป็นรอกสปินนิ่งที่พลิกโฉมทุกการตกปลาให้กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม สร้างขึ้นเพื่อผู้ที่หลงใหลในการตกปลาและมองหาความสมบูรณ์แบบในทุกจังหวะของการหมุน รอกตัวนี้ประสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับวัสดุคุณภาพสูงเข้าด้วยกัน เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่ไหลลื่นและแม่นยำ และมีความทนทานเหนือระดับด้วยโครงสร้างที่เบาแต่แข็งแกร่งเป็นพิเศษที่ทนทานต่อการกัดกร่อนและสภาพแวดล้อมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็ม ให้คุณลุยได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง ตัวรอกมาพร้อมระบบดิจิเกียร์ที่ได้รับการออกแบบและปรับจูนอย่างละเอียด ช่วยให้เฟืองทำงานอย่างราบรื่น นุ่มนวล ส่งกำลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในทุกการหมุน ทำให้การเก็บสายได้ไหลลื่นไม่มีสะดุด และมาพร้อมเทคโนโลยี Infinite Anti Reverse ช่วยป้องกันการหมุนย้อนกลับ เพิ่มความมั่นใจในการต่อสู้กับปลาอย่างแข็งแกร่ง สปูลอลูมิเนียมคุณภาพสูงน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง รองรับการตีเหยื่อไกลและแม่นยำ มาพร้อมดีไซน์ที่สวยทันสมัย จับถนัดมือ ลดความเมื่อยล้าแม้ใช้งานเป็นเวลานาน ไม่ว่าคุณจะล่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่ในแม่น้ำหรือทะเลสาบหรืองานชายฝั่งทะเล รอก Daiwa RS คือคู่หูที่พร้อมออกลุยกับคุณได้ทุกเมื่อ จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรก สามถึงเก้า กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง และ ห้าจุดสอง ต่อ หนึ่ง มีเบอร์ให้เลือกคือ ห้าร้อย ไปจนถึงเบอร์ สี่พัน ราคาประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่สาม รอก Daiwa RX รอก Daiwa RX เป็นรอกสปินนิ่งที่เปลี่ยนทุกการตกปลาให้กลายเป็นความสำเร็จที่เหนือชั้น พร้อมมอบประสิทธิภาพที่เปี่ยมในทุกการหมุน ให้คุณสัมผัสในความลื่นไหลและความแม่นยำที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยเทคโนโลยีและวัสดุคุณภาพสูง ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับการตกปลาทุกระดับ โครงสร้างรอกที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีความเบา ช่วยให้การใช้งานได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า มาพร้อมความทนทานที่เหมาะกับทุกสภาพแวดล้อมทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม โดยมาพร้อมระบบเฟืองดิจิเกียร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นให้มีความละเอียด เพื่อใช้ในการหมุนอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ส่งกำลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในทุกการหมุน เพื่อการเก็บสายที่ไหลลื่นไม่มีสะดุด มาพร้อมระบบ Infinite Anti Reverse ที่ป้องกันการหมุนย้อนกลับ เพิ่มทุกความมั่นใจในการตกปลา ช่วยให้คุณคุมปลาที่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี ไม่พลาดในทุกจังหวะสำคัญ สปูลผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมที่แข็งแรงและน้ำหนักเบา รองรับการตีเหยื่อได้ไกลขึ้น มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่น และมือจับที่ออกแบบมาเพื่อจับถนัดมือ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะตกปลาแม่น้ำ ทะเลสาบ หรืองานชายฝั่ง รอก Daiwa RX คือเพื่อนคู่ใจที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย ด้วยความทนทาน ความแม่นยำ และความไหลลื่นที่เหนือชั้นในทุกการใช้งาน จำนวนลูกปืน สอง ตลับ กำลังเบรก ห้าถึงสิบสอง กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ห้าจุดสอง ต่อ หนึ่ง และ ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง ให้เลือก มีเบอร์ให้เลือกใช้ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ หกพัน ราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบถึงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่สอง รอก Daiwa RZ รอก Daiwa RZ เป็นรอกสปินนิ่งที่ทำลายทุกข้อจำกัด เพื่อความสุดยอดแห่งประสิทธิภาพ ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่มองหาความแข็งแกร่งและความทนทาน พร้อมความไหลลื่นในทุกจังหวะของการหมุน รอกตัวนี้ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับวัสดุระดับพรีเมียม เพื่อให้คุณสัมผัสถึงพลังและความแม่นยำอย่างแท้จริง โครงสร้างรอกใช้วัสดุอย่างดี แข็งแรงน้ำหนักเบา มาพร้อมความทนทานต่อการกัดกร่อนต่อน้ำเค็ม แม้ต้องลุยในสภาวะแวดล้อมที่ท้าทาย มั่นใจได้เลยว่าสามารถออกลุยได้อย่างเต็มที่ และรอกตัวนี้มาพร้อมระบบเฟืองดิจิเกียร์ที่พัฒนามาเพื่อส่งกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฟืองหมุนไหลลื่นนุ่มนวล ทำให้การหมุนเก็บสายหรือการหมุนงัดปลาเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ และมาพร้อมระบบ Infinite Anti Reverse ป้องกันการหมุนย้อนกลับได้อย่างสมบูรณ์ เพิ่มความมั่นใจเมื่อปลากัดเหยื่อ ช่วยให้คุณควบคุมแรงต้านของปลาได้อย่างเหนือชั้น และรอกตัวนี้มาพร้อม spool อลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทาน รองรับการตีเหยื่อได้อย่างไกลและแม่นยำ มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นสวยงาม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักตกปลามือใหม่หรือมือโปร รอก Daiwa RZ คือคำตอบสำหรับทุกความต้องการ ให้คุณพร้อมลุยและเอาชนะได้อย่างทุกสถานการณ์อย่างมั่นใจ จำนวนลูกปืน สามบวกสอง ตลับ กำลังเบรก ห้าถึงเก้า กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก อัตราทดรอบอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน จนถึงเบอร์ หกพัน ราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่หนึ่ง รอก Daiwa Mission รอก Daiwa Mission เป็นรอกสปินนิ่งที่ออกแบบมาเพื่อความท้าทายทุกขีดจำกัดของการตกปลา เป็นรอกที่รวมเทคโนโลยีล้ำสมัยและวัสดุพรีเมียมเข้าด้วยกัน เพื่อมอบพลังความแม่นยำที่คุณต้องการในทุกการตกปลา โครงสร้างรอกใช้วัสดุอย่างดีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูงทนทานต่อการกัดกร่อนและแรงกระแทก เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพแวดล้อม ใช้งานได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม มาพร้อมระบบเฟืองดิจิเกียร์ที่ผ่านการพัฒนาขั้นสูง ช่วยให้เฟืองหมุนได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ส่งผ่านกำลังได้อย่างเต็มที่ทุกครั้งที่เกิดการหมุน ช่วยให้คุณเก็บสายหรืองัดปลาได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด และยังมาพร้อมเทคโนโลยี Infinite Anti Reverse ที่ป้องกันการหมุนย้อนกลับอย่างสมบูรณ์ เพิ่มความมั่นใจในการต่อสู้กับปลาขนาดใหญ่ ให้คุณสามารถควบคุมแรงต้านและจับปลาได้อย่างมั่นคง สปูลอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรง รองรับการตีเหยื่อได้ไกลและแม่นยำ มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย ด้ามจับออกแบบมาให้มีความถนัดมือ ลดความเมื่อยล้าในระหว่างการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปตกปลาแม่น้ำ ทะเลสาบ หรืองานชายฝั่ง รอก Daiwa Mission คือคู่หูที่พร้อมพาคุณไปพิชิตทุกเป้าหมาย ให้ทุกทริปการตกปลาเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรก สองถึงหก กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง มีเบอร์ให้เลือกคือเบอร์ สองพัน ไปจนถึงเบอร์ สี่พัน ราคาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า อันดับรอกสปินนิ่ง Daiwa ที่ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่ง Daiwa เป็นแบรนด์อุปกรณ์ตกปลาระดับโลกที่นิยมใช้กันมากนะครับ เนื่องจากมีคุณภาพดี และทั้งหมด ห้า รุ่นนี้ที่นำมารับชมกัน เป็น ห้า รุ่นที่ราคาเบาๆเข้าถึงได้ง่ายนะครับ และยังคงมีวางจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปสำหรับผู้ใดที่สนใจแอดได้แปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ